บึงพระโพธิ์เป็นบึงเก่าแก่ที่อยู่คู่หมู่บ้านมานาน จนไม่มีใครจำได้ว่ามันเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อใด น้ำในบึงนิ่ง ลึก สีคล้ำ ราวกับซ่อนความลับเอาไว้ใต้ผิวน้ำ ต้นโพใหญ่ขึ้นอยู่ริมบึง กิ่งก้านแผ่คลุมผิวน้ำเหมือนแขนของใครบางคน ที่คอยโอบรัดไม่ให้สิ่งใดหนีไปได้ ยามกลางวันบึงแห่งนี้ดูสงบ มีเพียงเสียงลมพัดใบไม้ไหวกับเสียงนก แต่พอพระอาทิตย์ลับขอบฟ้า ทุกอย่างจะเปลี่ยนไปอย่างน่าประหลาด คนเฒ่าคนแก่ในหมู่บ้านมักห้ามลูกหลานไม่ให้เข้าใกล้บึงหลังตะวันตกดิน บอกเพียงสั้นๆว่า ที่นั่นมีของ แต่ไม่มีใครอธิบายต่อ บางคนเล่าว่าเคยเห็นเงาดำขนาดใหญ่เคลื่อนไหวใต้น้ำ บางคนบอกว่าได้ยินเสียงเหมือนลมหายใจหนักๆ ดังขึ้นมาจากกลางบึงในคืนเดือนมืด เรื่องเล่าเหล่านี้ถูกส่งต่อกันมาเหมือนนิทานหลอกเด็ก จนกระทั่งเริ่มมีคนหายไปจริงๆ คำปันชายหนุ่มวัยยี่สิบกว่า เป็นชาวบ้านที่ไม่ค่อยเชื่อเรื่องผีสาง เขาเห็นบึงพระโพธิ์เป็นเพียงแหล่งหาปลาที่อุดมสมบูรณ์ คืนหนึ่งในฤดูฝน น้ำในบึงเอ่อล้น ปลาชุกชุม คำปันตัดสินใจออกไปวางอวนคนเดียว ทั้งที่แม่เตือนแล้วเตือนอีกว่าอย่าไปยามค่ำ แต่ความจนกับความดื้อทำให้เขาไม่ฟัง คืนนั้นเงียบผิดปกติ ไม่มีแม้แต่เสียงกบหรือจิ้งหรีด แสงจันทร์ถูกเมฆบดบังจนบึงดูมืดสนิท คำปันพายเรือออกไปกลางบึง พลางรู้สึกเย็นวาบขึ้นมาที่แผ่นหลัง เหมือนมีสายตาบางอย่างจับจ้องจากใต้น้ำ ขณะกำลังยกอวน เสียงน้ำกระเพื่อมก็ดังขึ้นช้าๆ ไม่ใช่เสียงปลาดิ้น แต่เป็นเสียงหนัก หน่วง และใกล้เข้ามาเรื่อยๆ ทันใดนั้น ผิวน้ำเบื้องหน้าเขานูนสูงขึ้น ก่อนจะปรากฏดวงตาคู่หนึ่ง สีขุ่นขาว เรืองแสงจางๆในความมืด ตามมาด้วยหัวจระเข้ขนาดใหญ่ผิดธรรมชาติ หนังเป็นสีดำคล้ำเหมือนซากศพที่แช่น้ำนานปี ปากอ้ากว้างจนเห็นเขี้ยวยาวเรียงซ้อนกัน แต่สิ่งที่ทำให้คำปันแทบหยุดหายใจ คือบนหัวจระเข้นั้นมีร่องรอยเหมือนยันเก่าๆเลือนลาง และกลิ่นคาวสาบที่ไม่เหมือนสัตว์มีชีวิต คำปันพยายามพายเรือหนี แต่เหมือนเรือถูกบางอย่างดึงไว้ใต้น้ำ จระเข้ตนนั้นไม่คำรามไม่ส่งเสียงใดๆ มันเพียงลอยนิ่ง จ้องมองเขา ก่อนที่หางขนาดมหึมาจะฟาดลงน้ำอย่างแรง ทุกอย่างมืดวูบ เสียงไม้แตกดังลั่น แล้วบึงพระโพธิ์ก็กลับมาเงียบสงบเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น รุ่งเช้า ชาวบ้านพบเพียงเศษเรือแตกกระจัดกระจายลอยอยู่ริมบึง แต่ไม่พบร่างของคำปัน ตั้งแต่นั้นมาเรื่องเล่าก็เปลี่ยนไปจากของในบึง กลายเป็นจระเข้ผีที่ไม่มีใครกล้าเอ่ยชื่อมันดังๆ คนเฒ่าบางคนเริ่มกระซิบว่าจระเข้ตนนั้นไม่ใช่สัตว์ธรรมดา หากแต่เป็นวิญญาณอาฆาตที่ถูกปลุกขึ้นมาพร้อมคำสาปเก่าแก่ของบึงพระโพธิ์ และนี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้น
หลังจากคำปันหายไป บึงพระโพธิ์ก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป น้ำในบึงเริ่มมีกลิ่นคาวจางๆลอยมาตามลม โดยเฉพาะในยามค่ำคืน บางคืนผิวน้ำจะกระเพื่อมเองทั้งที่ไม่มีลม บางคืนกลับนิ่งสนิทผิดธรรมชาติ เหมือนกำลังกลั้นหายใจรออะไรบางอย่าง ชาวบ้านเริ่มเห็นเงาดำขนาดใหญ่โผล่ขึ้นมาใกล้ฝั่ง แล้วก็หายวับไปอย่างรวดเร็ว งานศพของคำปันถูกจัดขึ้นทั้งที่ไม่มีศพ แม่ของเขานั่งกอดผ้าขาวร้องไห้แทบขาดใจ ส่วนคนเฒ่าคนแก่พากันสวดมนต์ไม่หยุด เพราะเชื่อว่าวิญญาณของคำปันยังวนเวียนอยู่แถวบึง และอาจถูกบางสิ่งกักไว้ไม่ให้ไปเกิดตามครรลอง ในคืนที่สวดอภิธรรมคืนที่สาม หลวงตาอิน พระเฒ่าจากวัดท้ายหมู่บ้านเดินทางมาร่วมงาน ท่านเป็นคนเดียวที่เมื่อมองไปทางบึงพระโพธิ์แล้ว สีหน้าก็เปลี่ยนไปทันที ดวงตาของท่านแข็งกร้าว เหมือนเห็นสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็น หลวงตาไม่ได้พูดอะไรมาก เพียงแต่กำชับให้ชาวบ้านงดเข้าใกล้บึงโดยเด็ดขาด และห้ามจับสัตว์น้ำจากบึงนี้อีกต่อไป คืนนั้นเอง หลวงตาอินฝันประหลาด ท่านเห็นบึงพระโพธิ์ในสภาพแห้งขอด เหลือเพียงโคลนดำๆ และมีจระเข้ตัวหนึ่งถูกล่ามโซ่ไว้กับต้นโพใหญ่ ลำตัวมันเต็มไปด้วยอักขระและยันโบราณ แต่โซ่ทุกเส้นกลับแตกออกทีละเส้น พร้อมเสียงหัวเราะแหบต่ำดังสะท้อนทั่วบึง ก่อนที่เลือดจะไหลนองออกมาจากดวงตาของมัน หลวงตาสะดุ้งตื่นกลางดึก ใจเต้นแรง ท่านรู้ทันทีว่าสิ่งที่ถูกผนึกไว้กำลังคลายอาคม และคำสาปเก่าแก่ที่ถูกลืมเลือนกำลังจะตื่นขึ้นอีกครั้ง เช้าวันต่อมา ชาวบ้านอีกคนชื่อลุงเสริมหายตัวไป ลุงเสริมเป็นคนหาปลาเก่ง และไม่เชื่อคำเตือนของใคร เขาแอบไปวางลอบตั้งแต่เช้ามืด รอยเท้าของลุงเสริมถูกพบอยู่ริมบึง แต่หยุดลงกระทันหัน เหมือนเจ้าของรอยเท้าไม่ได้เดินกลับ หากแต่ถูกลากลงไปในน้ำ ลอบปลาที่เขาตั้งไว้ถูกดึงขาดเป็นสิ่งเสี่ยง เหมือนโดนแรงมหาศาลฉีกถึง คืนนั้น ฟ้าผ่าลงใกล้บึงพระโพธิ์หลายครั้ง ทั้งที่ไม่มีฝนตกหนัก เสียงฟ้าร้องกึกก้องเหมือนเสียงคำรามของสัตว์ยักษ์ ใต้ผิวน้ำมีเงาดำขนาดใหญ่เคลื่อนไหววนไปมา และชาวบ้านบางคนสาบานว่าเห็นหัวจระเข้โผล่ขึ้นมาเหนือผิวน้ำ พร้อมดวงตาขาวโพลนที่มองตรงมาทางหมู่บ้าน หลวงตาอินเรียกประชุมชาวบ้านกลางวัด ท่านยอมเล่าความจริงบางส่วนที่เก็บงำมานาน ว่าบึงพระโพธิ์ไม่ใช่บึงธรรมดา แต่เป็นสถานที่ประกอบพิธีอาคมในอดีต มีการผนึกบางสิ่งไว้ใต้ต้นโพใหญ่ และสิ่งนั้นไม่ใช่สัตว์ หากแต่วิญญาณที่ถูกสาปให้สิงอยู่ในร่างจระเข้เพื่อรับกรรมแทนมนุษย์ แต่หลวงตายังไม่ทันเล่าจบ เสียงกรีดร้องจากทิศทางบึงก็ดังขึ้น แหลม ยาว และไม่เหมือนเสียงคนหรือสัตว์ใดที่เคยได้ยิน เสียงนั้นทำให้ทุกคนขนลุกซู่ เพราะมันเหมือนเสียงร้องขอความช่วยเหลือที่บิดเบี้ยว ปนกับเสียงคำรามต่ำๆจากก้นบึง ในวินาทีนั้นเอง ทุกคนก็เริ่มเข้าใจตรงกันว่า จระเข้ผีแห่งบึงพระโพธิ์ไม่ได้เพียงปรากฏตัว แต่มันกำลังออกล่า และครั้งนี้มันอาจไม่หยุดแค่คนที่เข้าใกล้บึงเท่านั้น
หลังเสียงกรีดร้องคืนนั้น หมู่บ้านทั้งหมู่บ้านเหมือนตกอยู่ในเงาของความตาย ไม่มีใครกล้าออกจากบ้านหลังตะวันตกดิน ประตูหน้าต่างถูกปิดแน่น เด็กๆถูกสั่งห้ามไม่ให้พูดถึงบึงพระโพธิ์แม้แต่ชื่อก็ไม่ควรเอ่ย เพราะคนเฒ่าบอกว่า มันได้ยิน หลวงตาอินเริ่มลงมือทำสิ่งที่หลีกเลี่ยงมาตลอดหลายสิบปี ท่านเปิดกุฏิเก่าหยิบคัมภีร์ใบลานที่ถูกเก็บซ่อนอยู่ใต้ผ้าจีวรชั้นใน คัมภีร์เล่มนี้ไม่ได้เขียนด้วยอักษรธรรมดา แต่เป็นอักขระของโบราณปนด้วยยันต์อาคมสายดำที่แม้แต่พระก็ไม่ควรแตะต้อง หากไม่จำเป็นจริงๆ ในคืนนั้นหลวงตาเล่าเรื่องหนึ่งให้ชาวบ้านฟัง เสียงท่านสั่น ไม่ใช่เพราะกลัว แต่เพราะความผิดบาปที่ตกทอดกันมา หลายร้อยปีก่อน บึงพระโพธิ์ไม่ใช่บึง แต่เป็นสถานที่ประกอบพิธีของพรานผู้มีวิชา ชายผู้นั้นชื่อหมื่นโพ เป็นผู้มีอำนาจ มีอาคมแก่กล้า และหลงไหลในความเป็นอมตะ เขาเชื่อว่าหากสามารถผนึกวิญญาณมนุษย์ที่เต็มไปด้วยความแค้น ลงในร่างสัตว์อายุยืนอย่างจระเข้ วิญญาณนั้นจะกลายเป็นผู้พิทักษ์ และมอบอำนาจเหนือความตายให้กับผู้เป็นนาย เหยื่อของพิธีคือชายหนุ่มชื่ออินทรคำ นักรบผู้ซื่อสัตย์ถูกใส่ร้ายว่าคิดคดต่อแผ่นดิน อินทรคำถูกทรมาน ถูกสักยันต์ลงทั่วร่างด้วยอักขระผูกวิญญาณ ก่อนจะถูกฝังทั้งเป็นลงในหลุมพิธี พร้อมกับจระเข้ตัวใหญ่ที่อดอาหารมาหลายวัน พิธีในคืนนั้นจบลงด้วยเสียงกรีดร้อง เสียงกระดูกแตก และคำสาปที่ถูกเปล่งออกมาจากปากของอินทรคำในวินาทีสุดท้าย หากกูต้องตกนรก กูจะลากทุกผู้ทุกนามที่เกี่ยวข้องลงไปด้วย วิญญาณของอินทรคำไม่ตายไม่ไปเกิด แต่ถูกฉุดกระชากเข้าสิงร่างจระเข้กลายเป็นสิ่งที่ไม่ใช่ทั้งคนและสัตว์ หมื่นโพควบคุมมันได้เพียงชั่วระยะหนึ่ง ก่อนที่ความแค้นจะท่วมท้น จนจระเข้ผีอาละวาดฆ่าทั้งคนทั้งสัตว์ไม่เลือกหน้า หมื่นโพจึงต้องใช้วิชาสูงสุด ผนึกมันไว้ใต้ต้นโพ พร้อมคำสาปว่า หากมีผู้ใดรบกวนบึง วิญญาณจระเข้จะตื่น และต้องเอาชีวิตมนุษย์มาแทนผนึกที่เสื่อมสลาย เรื่องราวถูกปิดตาย หมู่บ้านถูกสร้างทับ คำเตือนถูกลดทอนจนเหลือเพียงคำว่า อย่าไปใกล้บึง แต่ในคืนเดียวกันกับที่หลวงตาเล่าเรื่องจบ เด็กชายคนหนึ่งในหมู่บ้านชื่อน้อยหายตัวไป เขาเป็นเด็กเงียบๆ ชอบวาดรูปบึงพระโพโดยไม่รู้สาเหตุ สมุดวาดรูปของเขาถูกพบอยู่ริมบึง หน้ากระดาษสุดท้ายเป็นภาพจระเข้ตาเรืองแสง และมีเงาคนถูกโซ่ล่ามอยู่บนหลังมัน ใต้ภาพนั้นมีลายมือเด็กเขียนไว้สั่นๆว่า เขาเรียกผมไป เขาบอกว่าผนึกใกล้จะหมดแล้ว คืนนั้นน้ำในบึงพระโพธิ์เดือดปุดๆราวกับมีบางอย่างดิ้นรนอยู่ข้างใต้ ต้นโพใหญ่ส่งเสียงลั่นเอียดอาดเหมือนจะหัก เสียงโซ่กระทบกันดังแว่วขึ้นมาจากใต้น้ำ และเป็นครั้งแรกที่ชาวบ้านเห็นจระเข้ผีทั้งร่างโผล่ขึ้นมาจนเห็นหลังอันเต็มไปด้วยยันแตกสลาย เลือดสีดำไหลปนกับน้ำบึง หลวงตาอินพนมมือ น้ำตาไหลเงียบๆ เพราะท่านรู้ดีว่า เมื่อผนึกสุดท้ายคลายลง ครั้งนี้อาจไม่มีใครหยุดมันได้อีกแล้ว
หลังจากจระเข้ผีโผล่ขึ้นจากบึงในคืนนั้น หมู่บ้านแทบกลายเป็นเมืองร้าง ผู้คนพากันเก็บข้าวของเตรียมหนีออกไป แต่ไม่มีใครกล้าเดินผ่านเส้นทางที่ต้องเลียบใกล้บึง เสียงน้ำกระเพื่อมดังขึ้นเป็นระยะ เหมือนมีบางอย่างกำลังวนรอบหมู่บ้าน รอคอยอย่างอดทน หลวงตาอินรู้ดีว่าการหนีไม่ใช่ทางรอด หากปล่อยให้ผนึกแตกสมบูรณ์ จระเข้ผีจะไม่ยึดติดอยู่แค่บึง แต่มันจะออกไล่ล่าไปทุกที่ที่มีน้ำ ท่านจึงตัดสินใจทำพิธีต้องห้าม พิธีเดียวที่อาจหยุดวิญญาณอินคำได้ แม้ต้องแลกด้วยชีวิตของผู้ทำพิธีก็ตาม คืนเดือนดับ ฟ้าปิดสนิท ลมแรงพัดต้นโพใหญ่ไหวคลืน หลวงตาอินนำชาวบ้านเพียงไม่กี่คนที่ยังมีสติพอจะอยู่ช่วย มาตั้งเครื่องบวงสรวงริมบึง เลือดไก่ถูกหยดลงบนผิวน้ำ เทียนดำถูกปักเป็นวงอาคม เสียงสวดดังต่ำ หนักและช้า เหมือนเรียกบางสิ่งจากก้นบึงให้ตื่นขึ้นมาเต็มที่ ทันใดนั้น น้ำในบึงก็แยกออก เงาดำขนาดมหึมาค่อยๆโผล่ขึ้นมา จระเข้ผีแสดงร่างทั้งตัว ผิวหนังแตกเป็นรอยยันที่เรืองแสงสีแดงคล้ำ โซ่โบราณที่เคยล่ามมันไว้ขาดสะบั้น ดวงตาขาวโพลนจ้องมองหลวงตาอินอย่างเคียดแค้น เสียงหนึ่งดังขึ้น ไม่ใช่จากปากจระเข้ แต่ดังอยู่ในหัวของทุกคน ถึงเวลาใช้หนี้แล้ว เด็กชายน้อยปรากฏตัวขึ้นจากความมืด ดวงตาเขาเหม่อลอยเหมือนคนไร้วิญญาณ ร่างกายเดินลงไปใกล้บึงโดยไม่รู้ตัว หลวงตาอินตะโกนห้าม แต่สายเกินไป จระเข้ผีใช้หางฟาดน้ำเสียงดังสนั่น ภาพในอดีตไหลทะลักเข้าสู่จิตของทุกคน อินคำไม่ใช่เพียงเหยื่อ แต่เป็นผู้บริสุทธิ์ที่ถูกสังเวยเพื่ออำนาจ ความแค้นของเขาหนักหนาจนกลายเป็นคำสาปที่ต้องมีตัวแทนอยู่เสมอ หากไม่มีวิญญาณมนุษย์ใหม่มาผูกแทน ผนึกจะไม่อาจคงอยู่ หลวงตาอินเข้าใจทุกอย่างในวินาทีนั้น ท่านก้าวออกจากวงพิธี ปลดผ้าจีวรออก วางลงบนพื้นอย่างสงบ ดวงตาแน่วแน่ ไม่มีความกลัวเหลืออยู่ ท่านกล่าวขอโทษอินคำด้วยเสียงสั่นเครือ บอกว่าความผิดทั้งหมดเริ่มจากมนุษย์ และควรจบลงที่มนุษย์เช่นกัน
จระเข้ผีหยุดนิ่ง ดวงตาขุ่นสั่นไหว ราวกับวิญญาณที่ยังหลงเหลือความเป็นคนกำลังต่อสู้กับความแค้น เสียงน้ำแตกกระจาย หลวงตาอินก้าวลงไปในบึงต่อหน้าทุกคน ผิวน้ำปิดลงอย่างช้าๆ ไม่มีเสียงกรีดร้อง ไม่มีการดิ้นรน มีเพียงความเงียบที่หนักอึ้งจนไม่มีใครกล้าหายใจ บึงพระโพธิ์กลับมานิ่งอีกครั้ง ราวกับไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้น เด็กชายน้อยทรุดลงร้องไห้เหมือนเพิ่งตื่นจากฝันร้าย ชาวบ้านได้แต่คุกเข่ากราบกับผืนน้ำ ทั้งรู้ดีว่าความสงบนี้อาจเป็นเพียงชั่วคราว เพราะในก้นบึงนั้นยังคงมีวิญญาณหนึ่งที่ยังไม่รู้ว่า การให้อภัยกับการแก้แค้น สิ่งใดกันแน่ที่ควรเลือก
หลังการหายไปของหลวงตาอิน บึงพระโพธิ์กลับมาสงบนิ่งอย่างที่ไม่เคยเป็นมานาน น้ำใสขึ้นอย่างประหลาด กลิ่นคาวที่เคยลอยมากับลมก็จางหาย ต้นโพใหญ่หยุดส่งเสียงครวญคราง กิ่งก้านที่เคยแผ่เหมือนเงามือปีศาจกลับดูสงบ ราวกับหลับไหลอีกครั้ง ชาวบ้านเริ่มกลับมาใช้ชีวิตตามปกติ แม้ไม่มีใครลืมสิ่งที่เกิดขึ้น แต่ทุกคนเลือกจะไม่พูดถึงมัน ศาลเล็กๆถูกสร้างขึ้นริมบึง ไม่มีใครเรียกชื่อจระเข้ผี ไม่มีใครเอ่ยถึงอินคำหรือหมื่นโพ มีเพียงคำเดียวที่สลักไว้บนแผ่นไม้เก่าๆ ขอให้ดวงวิญญาณได้พัก เด็กชายน้อยกลับมาเป็นเด็กธรรมดาอีกครั้ง เขาเลิกวาดรูปบึง เลิกฝันร้าย และจำเรื่องคืนนั้นแทบไม่ได้ แต่มีบางอย่างเปลี่ยนไป ดวงตาของเขามักมองไปที่ผิวน้ำอย่างเข้าใจ เหมือนคนที่เคยได้ยินเสียงจากที่ลึกที่สุด และเลือกจะเก็บมันไว้เงียบๆ หลายปีผ่านไป บึงพระโพธิ์กลายเป็นเพียงตำนานเล่าขานให้เด็กๆฟังในยามค่ำ คนรุ่นใหม่หัวเราะบอกเป็นเรื่องแต่ง ไม่มีผี ไม่มีจระเข้ยักษ์ มีแต่ความกลัวของคนสมัยก่อน ทุกอย่างดูเหมือนจบลงแล้ว จนกระทั่งคืนหนึ่ง ในฤดูแล้ง น้ำในบึงลดลงอย่างผิดปกติ ชายหนุ่มกลุ่มหนึ่งจากต่างถิ่นเข้ามาถ่ายคลิป พวกเขาเดินลุยโคลน หัวเราะเสียงดัง และหนึ่งในนั้นสังเกตเห็นบางสิ่งโผล่พ้นโคลนดำ มันคือโซ่เก่าๆ เป็นสนิม แต่ยังแข็งแรง ปลายโซ่จมหายลงไปในดินลึก เมื่อพวกเขาดึงขึ้น เสียงโลหะเสียดสีกันก็ดังสะท้อนก้องไปทั่วบึง ทั้งที่ลมสงบไม่มีเมฆฝน น้ำที่เหลืออยู่ในบึงเริ่มสั่นไหวเป็นวงกว้าง ช้าๆ หนักๆ ผิวน้ำแตกออก ดวงตาคู่หนึ่งลืมขึ้นจากความมืด ไม่ขาวโพลนเหมือนเดิม แต่เป็นสีแดงคล้ำ เหมือนเลือดเก่า เสียงกระซิบดังขึ้น แผ่วเบาแต่ชัดเจน นี่ยังไม่หมด
เช้าวันต่อมา กลุ่มชายหนุ่มหายไป เหลือเพียงกล้องที่บันทึกภาพสุดท้ายไว้ได้ไม่กี่วินาที ภาพนั้นเผยให้เห็นเงาดำขนาดมหึมาภายใต้น้ำ และบนหลังของมันมีเงาคนในผ้าเหลือง นั่งนิ่ง หลับตา พนมมือ ราวกับกำลังสวดมนต์ไม่รู้จบ ชาวบ้านผู้เฒ่ามองคลิปนั้นด้วยน้ำตาคลอ พวกเขารู้ในใจว่าหลวงตาอินไม่ได้จากไปไหน ท่านเลือกจะอยู่เพื่อถ่วงความแค้นนั้นไว้ ไม่ให้มันกลืนกินโลกอีกครั้ง บึงพระโพธิ์จึงยังคงอยู่ สงบ เงียบ และรอคอย เพราะตำนานบางเรื่องไม่ได้มีไว้ให้จบ แต่มีก็เพื่อเตือนว่า ความโลภ ความแค้น และบาปของมนุษย์ ไม่เคยจมหายไปพร้อมกับน้ำเลย